สวัสดีครับนี่คือรายการช่างไม้ครับรู้จักเมื่อกี้ที่เราตัดไม้กัน เราคงเห็นนะครับนี่คือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปตัดต่อมาดูกันต่อ
มีเปิดเพื่อ
นี่คือแป๊บนึงก่อนนี่คือเครื่องตัดไม้นะครับคุณดูจากสวิตช์นะครับ
โคตรน่ากลัว
มันแบบอันตรายมากเราต้องวางไม้ก่อนอย่างแรก วางอันนี้ต้องวางอันนี้ ต้นเปิดสวิตช์ดิ ป้าเสียคุณก็น่าจะรู้นะครับเป็นยังไงต้นตัด
เหี้ยด้วยรักนี้
เย้ เราก็จะดูกันนี่คือไม้ มันช่างเตาแต่จริง
โกนอ่ะโอ้โห
อ๋อเช็ดแม่
ตัดอะไรของมึงเนี่ย
เหลามันตายหาเลย
ต่อไปจะเป็นการ ไอ
เหลา
เหลาตรงเนี้ย
ให้มันตรงให้มันตรงดู
อะไรอยู่วะ
เอามาดูกัน มันเป็นการเหลานะครับ
ต้องเปิดหน้าต่างนะครับวิธีแรก
ให้ลมมันออกก่อน นั่นแหละเราเปิดกันนะตอนนึงเบลของก่อนแป๊บนึง เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ครับดูให้ทันนะ เขาทำกันแบบนี้เห็นป่ะมันทำไม่เท่ากันต้องทำให้มันเท่ากันโดยการ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เท่ากันยังไงให้เขาดูก่อน เดี๋ยวโฟกัสไม่ตรงเดี๋ยวกูปรับโฟกัสก่อน เห็นแล้วนี่เห็นไหมครับ
นี่นะครับ มันคือความไม่เท่ากัน เหมือนกับรักเรามันไม่เท่ากันนั่นแหละ เรามาดูกันนะครับ เอาให้เห็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปต่อนะ3 2 1โอ๊ยสัตว์ไม่เข้าตากู
โหสวยสัตว์
พอก่อน พี่ครับเราวิดีแม่งผมเข้าตา ใจร้าย ผมไม่เข้าตาเจ็บที่ไหนเลย
เฮ้ย คุณว่าเข้าตามันเจ็บไหมเจ็บครับเจ็บเจ็บ <laughs> นี่ดู
เราสาธิตให้ดูนะครับดูจากดวงตาผมได้
ครับครับครับ
ดวงตาผมแดงแล้ว เห็นป่ะน้ำออกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอโฟกัสตามก่อน
โฟกัสเห็นด้วยเหรอ ดูดิโห
มันก็เข้าตากูกัน เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเหลาสิกูยังไม่ได้ถ่าย โอ้ยเหี้ยเข้าตา
พอ วางกล้องเก็บใส่กระเป๋าพอ
ถอดเมมด้วย นี่ครับนี่คือ
คิ้วเสร็จละ
แม่ก่อนใส่ไม่ไหวแล้วกูยอม
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนนะ